จากเรื่องของเหตุฆาตกรรมที่ KHONKAEN ค่ะอันนี้ไปดูเหตุสะเทือนขวัญที่ก็ยังสะเทือนขวัญยาวนานมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะกับเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดค่ะจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่เกิดขึ้นกลางตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสค่ะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างทำให้เกิดข้อสงสัยว่าที่ผ่านมาการควบคุมดูแลโกดังแห่งนี้เป็นยังไงส่วนในเรื่องคดีความค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าถ้าพบเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องจะดำเนินการให้ถึงที่สุดเราไปติดตามข้อเท็จจริงได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหตุสะเทือนขวัญคนไทยทั้งประเทศเมื่อโกดังเก็บดอกไม้เพลิงตั้งอยู่ในชุมชนตลาดมูโนะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเกิดระเบิดขึ้นเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความรุนแรงของระเบิดได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง สิบเอ็ด ราย ทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่ ยังมีผู้บาดเจ็บอีก สามร้อยแปดสิบเก้า คน บ้านหลายหลังคาเรือนเหลือเพียงซากปรักหักพัง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของหายนะที่แหล่งเก็บวัสดุที่เป็นเชื้อปะทุหรือดอกไม้เพลิงเกิดระเบิดเคยมีบทเรียนราคาแพงลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดเกิดเหตุระเบิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงงานพลุดอกไม้ไฟที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ระเบิดนะคะปรากฏว่า
ก่อนหน้าเพียงไม่กี่วันที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะคือสถานที่โรงงานถูกพังเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดราย และเมื่อรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ปี
แล้วมี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจนถึงปัจจุบันพบว่ามีเหตุโรงงานและโกดังเก็บพลุดอกไม้เพลิงเถื่อนระเบิดมากกว่า
บาดเจ็บอย่างน้อยๆก่อนนะคะตอนนี้เนี่ยแปดคน บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงไม่ต้อง
ยี่สิบ ครั้ง จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความเสียใจ
คือโรงงานตรงนั้นแล้วมีบ้านอยู่ข้างๆบ้านข้างๆก็ถูก
เป็นบาดแผลที่ยากจะลืมของผู้สูญเสียโกดังแห่งนี้เป็นของร้านวีรวัฒน์พาณิชย์ที่เปิดหน้าร้านขายของชำ
ด้วยหลายหลัง
แต่หากจะสร้างโกดังเก็บพลุจะต้องขออนุญาตต่อหน่วยงาน เพราะด้วยวัสดุไวไฟที่เป็นเชื้อปะทุ อย่างดอกไม้เพลิง พลุ ประทัด ถือว่าเป็นวัสดุอันตราย ประเทศไทยจึงมีกฎหมายมากำกับดูแลอย่างรัดกุม เพื่อให้สินค้าและกิจการประเภทนี้มีความปลอดภัย ตั้งแต่การขออนุญาตผลิต การค้า การครอบครอง การจัดเก็บ และการขนส่งผ่านห้าหน่วยงานที่รับผิดชอบ ประกอบด้วยกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน กระทรวงอุตสาหกรรม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อเท็จจริงการก่อสร้างโกดังแห่งนี้ ทราบว่าอบต.มูโนะได้รับการขออนุญาตก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดแล้วเสร็จหนึ่งปี สิ้นสุดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเอกสารสัญญาและแบบก่อสร้างได้ยื่นต่ออบต.มูโนะอย่างถูกต้อง เป็นการขออนุญาตสิ่งปลูกสร้างตัวอาคารเท่านั้นตามอำนาจของท้องถิ่น
ก็ได้ไปตรวจสอบพื้นที่ ที่ ว่าจะก่อสร้างก็ถูกต้องตามกฎหมายครับ ส่วนขออนุญาตมาก็คือว่าจะสร้างโกดังเก็บของนะครับ ไม่ได้อนุญาตส่วนอื่นๆนะครับ ก่อนจะสร้างเขาไปมีการตรวจสอบก่อนครับ เพราะว่าเราอนุญาตแค่ปีหนึ่ง
ด้านนายอำเภอสุไหงโกลกได้ให้ข้อมูลว่าแม้ระเบียบผู้ประกอบการสามารถขออนุญาตตั้งโกดังได้แต่ในพื้นที่ไม่มีอนุญาตให้เก็บวัตถุดอกไม้เพลิงในโกดังซึ่งผู้ประกอบการจะต้องนำสินค้าประเภทพลุดอกไม้เพลิงไปฝากเก็บรักษาไว้ในหน่วยงานของทหารของจังหวัดเท่านั้นและจะต้องทำการบันทึกเบิกจ่ายเพื่อควบคุมปริมาณที่ปลอดภัยซึ่งเป็นข้อปฏิบัติเหมือนกันทั่วประเทศแต่โกดังนี้ไม่เคยขออนุญาตเก็บพลุดอกไม้เพลิงแต่มีการขออนุญาตสร้างโกดังเพื่อเก็บสินค้าเบ็ดเตล็ดเท่านั้น
ไม่มีการมาขอเลย แล้วก็ไม่มีใครมาเขาเรียกว่าติดต่อ หรือปรึกษาลือเลย เปิดศูนย์ดำรงธรรมมานะครับ ทั้งสายด่วนทั้งศูนย์ดำรงธรรมทั้งผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่มีใครมาร้อง กับทางอำเภอเลย นะครับ เรื่องของการลักลอบจำหน่ายพลุประทัดอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันเพิ่งอนุญาตก่อสร้างแล้วก็เพิ่งเพิ่งสร้างขึ้น นะครับพูดง่ายๆว่าสร้างยังไม่เสร็จแล้วก็แอบใช้ไปก่อน นะครับ
ส่วนการเคลื่อนย้ายขนส่งพลุดอกไม้เพลิงเข้ามาในพื้นที่โดยเฉพาะชายแดนใต้เป็นพื้นที่บังคับใช้กฎหมายพิเศษพรกฉุกเฉินและพรบความมั่นคงจึงต้องได้รับอนุญาตจากแม่ทัพภาคที่สี่และขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษจากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าทั้งใบอนุญาตของผู้ประกอบการการตรวจสอบข้อมูลใบสั่งซื้อของร้านและผู้ประกอบการให้ตรงกันถ้าทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็จะอนุญาตให้ขนย้ายเข้ามาในพื้นที่ได้
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องแค่เฉพาะในเรื่องของการออกมาตรการควบคุมในการขนย้าย นะครับว่าการขนย้ายดังกล่าวนั้น ถูกต้องตามระเบียบถูกต้องตาม ใบอนุญาตที่มีไว้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบความเชื่อมโยงของบริษัท ร้านค้าต่างๆว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่หรือไม่อย่างไร
ขณะที่รูปแบบลักษณะประกอบการเป็นแหล่งโกดังจัดเก็บสินค้าที่ซื้อมาและขายไปจึงไม่ถือว่าเป็นโรงงานผลิตตามข้อกำหนดของกระทรวงอุตสาหกรรมแต่หากมีการแจ้งจังหวัดว่าโกดังแห่งนี้เป็นคลังสินค้าจำพวกดอกไม้เพลิงวัตถุไวไฟอุตสาหกรรมจังหวัดก็สามารถลงพื้นที่ตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งของโกดังได้ว่าเหมาะสมหรือไม่แต่ที่นี่ไม่มีการแจ้ง
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบเลยนะครับว่ามีการสร้างโกดัง จริงๆแล้วเนี่ยโกดังอันเนี้ย อ่าหน่วยงานท้องถิ่นไม่จำเป็นต้องแจ้งอุตสาหกรรมก็ได้นะถ้าทราบว่า เขาเก็บสินค้าทั่วไป จะไม่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเลยแต่ถ้าทราบว่าสร้างโกดังเพื่อเอามาเก็บวัตถุประทัด ท่านต้องแจ้งห้าหน่วยงานไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรม ท่านต้องแจ้งหมดเลย แล้วถึงจะอุตสาหกรรมแล้วก็ทั้งห้าหน่วยจะต้องเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาพิสูจน์ทราบว่าสามารถดำเนินการได้ไหม
และจากเหตุการณ์ครั้งนี้สถานประกอบการได้แจ้งหยุดกิจการในระบบประกันสังคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การจ้างงานต่อเติมโกดังจึงดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมายแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้ร้องทุกข์กล่าวโทษสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังดอกไม้เพลิงในฐานะนายจ้างตามมาตราสี่แห่งพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน และร้องทุกข์กล่าวโทษนายปฐมพรพรหมสกุลผู้รับเหมาเชื่อมโครงเหล็กในฐานะนายจ้างตามมาตราห้าแห่งพรบคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งหน่วยที่ต้องกำกับดูแลคือสาธารณสุขที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรการด้านกฎหมายกับการควบคุมด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและผลิตภัณฑ์โดยต้องตรวจสอบว่าสินค้าเป็นอันตรายต่อคนในชุมชนหรือไม่ซึ่งการประกอบกิจการต้องคำนึงถึงความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของประชาชนในชุมชนมากที่สุดแต่ที่ผ่านมาโกดังแห่งนี้ไม่เคยแจ้งจดว่าเป็นโกดังเก็บวัตถุไวไฟหรือดอกไม้เพลิงแต่อย่างใด จากกระแสคนในพื้นที่และสื่อทุกแขนงที่จับตาเฝ้าดูการทำงานของตำรวจเพราะเชื่อว่าการเก็บตุนพลุดอกไม้เพลิงจำนวนมากเกิดจากการทุจริตเรียกรับสินบนหรือส่วยของเจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรสั่งการเร่งตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของห้าหน่วยงานและเส้นทางการซื้อขายตั้งแต่การนำเข้าผ่านศุลกากรแหลมฉบังมาสู่คลังสินค้าที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาส่งต่อมายังโกดังแห่งนี้ก่อนจะส่งออกขายยังประเทศมาเลเซียพร้อมสั่งตรวจสอบใบอนุญาต
วันนี้ก็ต้องไล่ย้อนกลับไปทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นจะผ่านที่ไหนผ่านเข้ามาในพื้นที่ของโกลกทำไมถึงตรวจไม่เจอนะครับรถคันต้องมาเริ่มเทิมไม่ได้เป็นไม้จิ้มฟันนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมาไล่ทั้งหมดไม่งั้นมันตอบคำถามสังคมไม่ได้วันนี้ มีห้าหน่วยงานนะครับตำรวจเป็นปลายเหตุนะแต่ว่าการรับส่วย ถ้ามีนะครับเราอย่างนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกส่วนแต่ต้องตรวจสอบอย่างรวดเร็วนะครับถ้ามีเมื่อไหร่นะครับก็ฟันไม่เลี้ยงนะครับก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้น จะเป็นหน่วยไหนแล้วแต่วันนี้ เรายั้งมือไม่ได้นะครับนะส่วนของเราก็จะมาดูรายละเอียดอย่างอื่นนะครับว่า ว่ามีการเลี่ยงภาษีอากรไหมนะฮะสำคัญนะครับถ้าเลี่ยงภาษีอากรเมื่อไหร่อันนี้เป็นความผิดบทหนักนะครับก็คือต้องนำไปสู่ความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินนำไปสู่การยึดทรัพย์นะครับอันนี้เป็นความผิดฐานบทหนัก
โศกนาฏกรรมครั้งนี้อาจเป็นจุดตื่นตัวในพื้นที่ที่จะให้ทุกคนหันมาเห็นค่าคำเตือนของหน่วยงานความมั่นคงที่เน้นย้ำมาโดยตลอดถึงอันตรายโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้โดยได้ดำเนินการทั้งการทลายโกดังห้ามงดเล่นห้ามจำหน่ายจนถูกโจมตีว่าใช้อำนาจเกินขอบเขตจำกัดสิทธิ์ของคนในพื้นที่และมีกระแสต่อต้าน ซึ่งครั้งนี้คงถึงเวลาแล้วที่คนในพื้นที่ผู้นำพื้นที่ผู้นำชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่ควรหันมาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและให้ความสำคัญกับคำเตือนข้อห้ามของหน่วยงานความมั่นคง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงาน